Hello วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการเช่ารถในประเทศอังกฤษกัน โดยคุณคนนี้เป็นคนจัดการ <laughs> ตั้งแต่ book รถ ในเว็บเนาะมาก่อนแล้วก็มาที่นี่ต้องทำอะไรยังไงบ้างคะคร่าว
ใช่ จริงๆอ่ะก็คือ search ได้เลยในแบบว่าเอ่อเช่ารถในอังกฤษมีแล้วมันก็จะมีขึ้นหลายแบรนด์เลยซึ่งแต่ละแบรนด์อ่ะก็จะมารับรถที่สนามบินถ้าเป็นของบริสโตเนี่ยคือมารับที่สนามบินเหมือนกันแล้วเวลาเข้าไปในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเราแค่เข้าไปดูว่าเราชอบรถแบบไหนเป็นแบบ manual หรือ auto แล้วราคาโอเคไหมซึ่งบางทีราคาเนี่ยต้องเข้าไปจนถึงจะจ่ายตังค์ก็ด้วยนะเพราะว่ามันจะมีพวกอ่ามี แวต เพิ่มทีหลังมีประกันเพิ่มทีหลังเงี้ยก็ต้องดูดี
ๆอืม อันนี้คือบิลจริงของพลอยเลยนะคะ เราเช่ารถสองวันนะคะ ก็จะมี rate ต่อวัน มีค่านู่นค่านี่ มี protection มี แวต รวมๆแล้วก็จะเป็นตามที่เห็นเลย นี่นะคะ เราจะต้องมาติดต่อตรงนี้ก่อน แต่จริงๆเราจองไว้ในเว็บแล้วนะรถอะ นี้มันก็จะประมาณ ก็พอจองในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้ว เราก็มารับรถตามเวลา แล้วก็สถานที่ที่เรา
ๆอืม
book ไว้เนาะ เราก็ต้องยื่นอะไรบ้าง
อืม อ่ามียื่น ใบขับขี่ของของเราเองแล้วก็ของที่ไทยแล้วก็ใบขับขี่สากล
เสร็จแล้วนะคะ จากตรงเคาน์เตอร์เมื่อกี้เขาก็ให้เดินตามเขาไปข้างนอกไปดูรถเนาะ
Including Um, you rented before? No, no, this first time.
No.
This one. So in terms of damage, that's how we assess it. Uh, it's got the outside that largest circle, zero tolerance to the tyres and windscreen.
หลายผมรู้จักเพื่อนเพื่อนที่เจอกันแล้วที่
ก็ เมื่อกี้จะถามว่าต้องมี deposit เท่าไหร่นะคะ
Deposit สองร้อยครับ
deposit สองร้อยแล้วก็
อืมไม่แน่ใจว่ามันเราเช่าอ่ะสองวันไม่แน่ใจว่ามันสองร้อยนี่คือหนึ่งร้อยต่อวันหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
ต้อง อืมอืมแล้วก็ต้องใช้บัตรเครดิตด้วยเนาะจริงๆแล้ว
ใช่ใช้บัตรเครดิตเท่านั้นแต่
เป็นชื่อคนขับ
ใช่ใช่ไม่ใช่คนขับซึ่งส่วนใหญ่เขาจะถามว่าเราจะขับคนเดียวหรือเปล่าหรือมีคนช่วยขับซึ่งของเราเราขับคนเดียว
อืม
ก็คือทุกอย่างก็จะเป็นบัตรเครดิตก็จะเป็นชื่อเราหมดเลย
อืม ใช่ ก็คือข้อมูลทุกอย่างต้องเป็นชื่อของพี่
อืม อืม อืมแล้วก็มีซื้อประกันด้วยซื้อประกันเพิ่มกับตัวประกันนี่ก็แพง
อืม
แต่ของเราเพิ่งซื้อเพิ่มไปนิดนึงอ่าแล้วมัน cover ทุกอย่างเลยคือชนก็ได้ไม่เป็นไร
อืม โอเค
ไม่ต้องจ่ายอะไร
อืม โอเค โอเค เราก็เริ่มต้นด้วยการเช็ครถกันสักหน่อยนะคะ เพราะว่า อ่า จริงๆก็ป้องกันไว้แหละ แต่ว่าเราก็ซื้อประกันทั้งหมดไว้แล้วเป็นแบบ zero excess ก็คือ ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยถ้ามีรอย แต่ก็ดูไว้ก่อน
นี่ Bank Holiday ป่ะ
เพื่อความชัวร์เนาะ ก็เมื่อกี้นะคะ เขาแวะลงไปดูน้ำมันกันว่าใช้น้ำมันอะไร <laughs> รู้ยัง
ดูแล้ว อี ห้า อี สิบ
โอเค
เติมมันจะขึ้นว่ามันกี่ไมล์ถูกไหมล่ะ
อ่า
เราก็สมมติว่ามันขึ้นมาเราแค่สักร้อยห้าสิบไมล์แบบ
นี่หลังจากขับมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เรามาแวะ <laughs> เค เอฟ ซี แล้วตรงนี้ก็มีคอสตาด้วย ขับเป็นไงบ้าง
โอเคนะ แต่ที่อังกฤษวงเวียนมันเยอะอะมึนอยู่
อืมอืม
แต่ถนนขับดี แต่นี่ไม่ได้เข้าเมืองเลย
อืมรถก็
เข้าเมืองน่าจะยาก
รถก็โอเคเนาะ อืม
แต่ว่ามันมีพวกแบบว่ากำหนดระยะกำหนดความเร็วอะ
อืม
เยอะเลย ต้องดูดี
พอมาใช้รถแล้วเราก็ต้องเสียค่าจอดรถด้วยนะทุกคน มันจะมีป้ายบอกไว้ว่าให้จ่ายแล้วก็แบบมีว่าต้องจ่ายยังไงจ่ายเป็นเหรียญหรือว่าจ่ายผ่านแอปมาก็ได้ แล้วก็เอาไปแปะที่หน้ารถด้วยนะทุกคน
Ticket including bank holiday นี่ไง
Sunday ไม่นี่มัน Saturday ป่ะ
อ๋อ Saturday
Monday to Sat
นี่หรอศูนย์จุดแปดหรอ
Sun Sun
อ๋อศูนย์จุดแปด
ศูนย์จุดแปด
เดี๋ยวก่อนนะ
เลยเลย
ต้องกดก่อนปะ
มันต้องมันต้องชู ticket อ๋อหน้าจอมันหายไปไหนวะ Ticket for
อ้าว อะไร อ่ะได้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 
อ่า
ใช่ป่ะ
อันนี้คือได้ชั่วโมงเดียวนะ เอ้ยอ๋อ per visit เหรอ
ไม่ไม่ per visit
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะถอนปะ
ๆนั่นไงถึงเมย์หกไงกดไป
น่าจะทอนนะ น่าจะทอนนะพี่
ไม่อันเนี้ยการ์ด
อ๋อเหรอ
อ่ะแล้วก็กดเลยปะ
อ่ะเอาเลย
กดเลยพี่
ไม่ท้อก็ช่างมัน ติ๊บติ๊บ
ติ๊ก
แล้วก็ลงมา
เฮ้ยมีทอนจริงด้วยอ่ะ
ทอนเหรอ
นี่
จริงๆเขียนหนึ่งเลยก็ได้
หน้าตา จริง
คือ
นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเอามาวางไว้ว่าเราจ่ายเรียบร้อยแล้ว จะได้ไม่ต้องโดนค่าปรับนะทุกคน จานโอเค แล้วก็ไปเที่ยวกันได้
อ่า
E สิบเอา E สิบแล้วกันนะไม่ต้องซุปเปอร์หรอก
ไม่ต้อง
อืม E สิบแหละ
ห้าก็พอ
จ้ะ นี่นะคะเราจะต้องมาเติมน้ำมันกันหน่อย วิธีดูว่าเราต้องเติมอะไรเขาจะบอกเลยเนี่ย E E ห้า E สิบ เติมได้สองอย่างนี้ แล้วเราก็มาเติมเองเลย ปั๊ม
แล้วขวดไปให้เติมนะครับ
นี่ตรงนี้มันก็จะเขียนนี่ว่าเป็นเลขอะไรเนี่ย E สิบอยู่ตรงนี้
แล้ว เอาแป๊บหนึ่งรอไหม ที่แล้วก็ถ้าจะเต็มก็บีบค้างเลยเดี๋ยวมันจะกระแทกขึ้นมา
พอเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย บางที่เราสามารถใช้บัตรเครดิตบัตรเดบิตแตะจ่ายได้เลย แต่ว่าอย่างปั๊มที่พลอยไปเนี่ย เราต้องดูที่เลขเสา อย่างของพลอยเนี่ยคือเบอร์สี่ แล้วก็ไปแจ้งตรงซูเปอร์ในปั๊มนะคะ ว่าเราเพิ่งเติมน้ำมันของเสาเบอร์สี่ไป แล้วก็ขอจ่ายตังค่ะ คือ ตอนแรกว่าจะปิดคลิปแล้วนะคะ แต่ว่าขับไปสักพักรถก็เกิดเหตุการณ์ว่ามีสัญลักษณ์เตือนบนหน้าจอว่า ว่าอะไรนะ
ให้เติม Engine Oil
เป็นเตือน Add Engine Oil ใช่ไหม
น่าจะเป็นน้ำมัน เครื่อง
เราก็เลยต้องโทรไป
ใช่ใช่
โทรไปแจ้งเขา
เป็นเอ่อเป็น Side Road Assistance มั้งโทรไปแล้วเดี๋ยวเขาจะ
อืมอืม
ส่งคนมาภายในหนึ่งชั่วโมงมาช่วยดู
อืม พอรู้เรื่องแล้วก็เราก็เลยโทรไปใช่ไหมคะหาทาง บริษัทเขาแล้วก็แจ้ง license plate แล้วก็ที่ที่เรากำลังจะไปแล้วก็สาเหตุว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งคนมาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็ระหว่างนี้พอดีเราก็ถึงตรง attraction ที่เราจะมาพอดีก็ เดี๋ยวเดินเล่นก่อนระหว่างรอ นี่นะคะรถเขามาแล้วมาช่วยดู นี่แล้วเขาก็จัดการให้นะคะ
Robert?
No, sorry, I haven't got the car.
Just this morning.
Okay. It just says top up oil level.
เขาก็มาตามเวลานัดเลยนะคะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็มีส่ง message มาว่าเป็น track ว่าเขาแบบกำลังมาแล้วนะอะไรอย่างนี้
Where'd you get it from?
ถือว่า
Oh, airport. Oh, where you going? Wow, you flew in.
สะดวกรวดเร็วทันใจ
Flown in.
อืมแล้วข้างในก็ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ไปส่งเขาแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ <laughs> วันสุดท้ายของการเช่ารถเนี่ย เราควรที่จะเติมน้ำมันกลับไปให้เท่ากับตอนที่เราได้รับรถมานะคะ มันจะมีแจ้งอยู่ อย่างของพลอยเนี่ย ตอนรับรถเนี่ย น้ำมันมีประมาณหนึ่งส่วนแปดของถัง เราก็ควรจะเติมกลับไปให้ประมาณเท่านั้น ไม่อย่างนั้นทางบริษัทเช่ารถเนี่ย เขาจะคิดค่าเติมน้ำมันลิตรละ หนึ่งจุดเก้า ปอนด์ แต่ว่าถ้าเราเติมเองวันนั้นเนี่ย ของพลอยเติมไปลิตรละ หนึ่งจุดสี่ ปอนด์ค่ะ ตอนคืนรถก็ไม่ยากเลย แล้วก็ไปจุด drop รถนะคะ มันจะมีป้ายบอกว่าเป็น car return เนาะ เราก็ดูว่าอันไหนเป็นป้ายของบริษัทเรา เราก็ไปจอดตรงนั้นนะคะ ถ้าใครนัดส่งรถที่สนามบินเหมือนกับพลอยเนี่ย ส่วนมากแล้วมันก็จะอยู่ที่เดียวกันเลย คือหลายๆแบรนด์มาอยู่รวมกัน เราแค่ดูว่าเลนไหนเป็นของบริษัทอะไร แล้วก็ไปจอดให้ตรงเลนเขาแค่นั้นเองค่ะ
Enterprise Car Return Bay อ่าสิบสองคือ
เอา
เออสิบสองสิบสามใช่ไหม
หนึ่งสิบสอง
นี่ไงสิบสองสิบสามสิบสี่
อีกอย่างที่เราทำไว้เพื่อความชัวร์นะคะ คือถ่ายไว้ว่าเราเติมน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเขาจะให้เราเติมน้ำมันกลับมาให้เท่าเดิมกับที่ตอนที่เรามารับรถนะคะ และอันนี้คือมีน้ำมันอยู่ประมาณหนึ่งส่วนสี่ของทั้งถัง เราก็คือไปเติมมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็ถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานเผื่อไว้ จะได้ไม่โดนปรับเนาะ นี่นะคะ มันก็จะมีเลขแล้วให้เรามาจอด แล้วก็จอดไว้ตามเส้นที่เขาบอก แล้วเราก็ไป drop เอ่อ กุญแจรถได้เลย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว พอ done โอเค
This is for key box. Place all document inside the vehicle. อ๋อ
นี่นะคะ
นี่เนาะ
อืม
ไปเนาะ
เรียบร้อยค่ะ
โอเค
โอเค